ครับพี่น้องครับเดี๋ยวอ้นอัปเดตให้เบิ่งครับ ตอนนี้ข้างล่างรายงานแล้วครับว่าหลายแห่ง <laughs> นั่นเด้นั่นเห็นบ่ เกือบเตะปากดุ้งงอกแล้วเมื่อกี้ พี่น้องลองลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้เอียนจักโตครับ แต่ปลาบ่ต้องลุ้นปานใดนะครับเด้อ จังไดมันก็ได้อยู่แล้วครับปลาของมันอยู่ในสระ ไปแล้วครับพี่น้องครับสิได้เห็นผลงานแล้วบัดนี้ เอียนเลยเอียนตัวนึงโอ้ยงูเหลือมโอ้ยงูเหลือมมาพี่น้องครับ งูเหลือม
บ่เป็นหยังดอก
ไม่ใช่กระสอบอ่ะ
ไปปล่อย
มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างเย็นแล้วครับ น้ำด้านล่างนี่คือมีความเย็นสูงนะครับเด้อ ผู้อยู่ข้างบนนี่เหงื่อแตกครับแต่พอก้าวลงน้ำปุ๊บโตสั่นทันที มื้อนี้มาโจมปลากินข้าวปลาครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศนี่สิหาได้ช่วงปีใหม่ครับ ที่ลูกหลานเพิ่นพากันกลับบ้านมาจังซี่พวกผู้เฒ่าแม่เฒ่าที่เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นสิเตรียมสระให้จังซี่แหละครับนี่ ถ้าผู้ใดมีสระนะครับเนาะผู้ใดจับกลับจากกรุงเทพก็สิพากันบ่บางคนก็สูบสระบางคนก็สิโจมปลากินจังซี่แหละครับ เฮาผ่านมาหลายๆสระพี่น้องคงสิพอพิจารณาออกอยู่ครับเนาะว่าเฮาสิได้ปลาหยังแหน่เฮาสิได้อีหยังแหน่ พอพิจารณาออกอยู่เนาะครับเนาะ นะครับมื้อนั้นเฮาไปโจมปลากับแบบจังซี่แหละครับ ที่แน่ๆความหวังสูงๆเลยก็คืออยากได้ปลาไหลครับ
ดึกไปทีละต้นดึกไป
แพมาแล้ว ตอนนี้ เกือบสิห่อได้แล้วครับ ขาวหนึ่งอยู่ในสตาร์ทครับนี่เจ้าสิสอดเหรอ เอาเด้อไอ้สอดเด้อไม่ต้องมีคนดึงผักบุ้งนะผักบุ้งไปแล้ว ผักบุ้งไปแล้ว
เดี๋ยวมันนั่นได้มันก็ขึ้นจากขี้ต้ม
เฮ้ยเบิ่งไม้นี่ทั้งหนาจัดเนี่ยไม่ใหญ่เลยบ่
<laughs> นี่ครับบรรยากาศหนางานครับก็ประมาณนี้ สีสันครับ ความสนุกและความท้าทายก็ความท้าทายก็คือเขาจะได้ปลาบ่ เนี่ยความสนุกก็คือได้เล่นน้ำนำแพ้เนาะผักบุ้งสังเกตว่าผักบุ้งลอยหนีไปแล้ว ไปแล้วผักบุ้งสตาร์ทเอาข่าวขึ้นเด้อ เอาขึ้นเลย
ก็ขึ้นผีลูกขึ้นผีบ้านมันขึ้นหรอก
<laughs> ไปแล้วครับผักบุ้งไปแล้ว ผักบุ้งหมุนเป็นวงกลมแล้วมันนี่
ปากโตตามึงเกิน
เดี๋ยวเบิ่งครับหมุนเป็นวงกลมแล้ว
คนมูบ่สุกสุกสุกบอลเข้าไป
อันนี้ท่านอบต.คิงครับเจ้าของสระมื้อนี้นะครับเด้อ กินปีใหม่ครับของสระให้หน่วยหนึงเลยว่าโจมป้าเท่าใดเอาไปกินเบิดเลยแม่นบ่
แม่แม่แม่
<laughs> มาเดี๋ยวหลังจากนี้เฮามาเริ่มเอา ผักเอาหญ้าออกเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องเด้อว่าวันนี้เฮาจะได้เอียนได้ป้าหลายปานใดครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับไป พี่น้องลองลุ้นเบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้เอียนจักโตครับแต่ป้าบ่ต้องลุ้นปานใดนะครับเด้อจังไดมันก็ได้อยู่แล้วครับป้าของมันอยู่ในสระ นั่ <laughs> นล่ะอย่าหูแค่เอียนครับมาจมแพมันจัง
ไปมาก่อนที่ตา
นี่คือเป้าหมายเฮาครับ พี่น้องครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาขึ้นซ้ำนี้ครับ ปอดที่จงไว้ประมาณนี้อ่นถือว่าก่อนใหญ่เลยครับเด้อ แล้วก็สระก็ค่อนข้างสั้น ใหญ่อยู่ครับอ่นว่ารอบนี้จะขึ้นใหญ่เติบอยู่ หมัวแพเฮาสิไหวบ่
สตาร์สองคนมั้งครับ
ว่าลากขึ้นยากแท้ มื้อนี้มีแต่ผู้ชายครับมีแต่ผู้แข็งๆมื้อนี้
หนึ่งสองสาม
ตามมีแต่ผู้แข็งแรงครับ
ให้น้ำมันไหลก่อน
นะครับได้ยินเสียงปลาคอใหญ่ป่ะครับเมื่อกี้ครับตีน้ำแล้ว
อย่าสาก
เอาหนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่อยๆทีละน้อย ให้น้ำออกก่อน สองสาม
ฟักให้มัน
มันเดือนยังยุงยากแน่กับนี่คือบรรยากาศครับกับประมาณนี้แหละ ไอ้น้าขึ้นแล้วขึ้นที่ละคืบอยู่ สอง
เดี๋ยวข้างล่าง
บ่นี่ออกแห้งบนทุกคนบ่
มีผู้ใดบ่ออกแห้ง
บนทุกคนบ่นั่น
สอง ไปแล้วครับพี่น้องครับจะได้เห็นผลงานแล้วป่ะนี่
ผมไม่ได้ผมเลย
รอเบิ่งทั้งถ่ายครับมีป่านะครับเห็นเราเอาไกลเลยเด้อ
ดึงความพี่ดึงความพี่
เดี๋ยวค่อยๆ
พี่ผมไปพุ่นเลย
เอาหนึ่ง
กันที่เสียงปลาคอใหญ่ป่ะครับนะครับเด้อ คอใหญ่ญี่ปุ่นนะครับเด้อเดี๋ยวเราเบิ่งครับ
เอาเต้นอ่ะ
อีกไกลอยู่อีกไกลอยู่อีกไกลอยู่
หนึ่งสอง
ยัง ป้าออกบ่
นั่นดิเห็นอยู่
นะครับปลาคอใหญ่ญี่ปุ่นครับ
โยไม่รู้จริงว่ะ
ปลาออกนะ
ตั้งหากดอกนี่มันออกด้วยแล้วล่ะ
บ่ หนึ่ง
ดึงเลยพี่ดอก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปอยู่ผู้ดึงซอย
เฮ้ย
หนึ่งสอง
ไป
หนึ่งสอง
เอาอีกเอาอีก โอ้ครับมื้อนี้มีปลาคอรุ่นใส่ก้างขึ้นไปครับ แต่เห็นมีแต่ปลาใส่ก้างครับเด้อ บ่ตอนนี้ปลาคอหน่อยเลย เห็นบ่ครับตามที่อ้นบอกเลย
มีบ่เอ้ย
มีอยู่มีอยู่
มีนุ่งงามอยู่เนาะ
งามอยู่
ปีออก
นี่ครับมาเบิ่งชมผลงานเฮาครับ
เพื่อออกดี
เพื่อออกกว้างๆเลยเด้อ
เพื่อออกเลยป้ามันจังบ่นี่
พวกไปดีทุกเขต
อย่าขึ้นเด้อเอียน
ไม่มีผู้ตก
มันมีประตูเลยวะ
มีผู้ตก
แนวใด
ยังว่าอยู่
มีตัวหน่อยๆมั้ย
ป้าสิเต้นออกเด้อ
เพิ่นให้สัญญาณไปแล้วบ่ทันเห็นเอียนพ่อโตครับ แต่ปลาคอใส่ก้างขึ้นไป
มีหมองตาผู้สาว
หลายแห่ง เต็มองค์
บ่ต้องบ่
มันบ่ได้สูบเลย
บ่ต้องสูบ
กระจับพดสามเทื่อน่ะ
เอาพ่อจะได้จ้างไว้เจ้าของเด้อ
ผู้จองกิจจางก็มีแล้วครับ
ว้าย เดี๋ยวป้า
อีหยัง ป้า ไปดำๆเลย
ปลากวางกับตัวใหญ่
โอ้ยเบิ่งครับ
โอ้ดีตัว
เอียนเลยเอียนตัวนึง
เอียนตัวนึง
ได้แล้วโอ้ยงูเหลือมโอ้ยงูเหลือมมาพี่น้องครับ งูเหลือม
นี่แหละ
ไปแล้ว พี่น้องครับ
แป้งกระสอบมาใส่สิไม่ไป
ว้าว
สตาร์ท
อย่างน้อยเนาะ
สตาร์ทเรียกกระสอบมาเร็วมีบ่กระสอบ
งูเหลือมงูเหลือมนะพี่งูเหลือมงูเหลือม
กระสอบมา
ผูกข้อมัน
งานเขาครับพี่น้องครับมีเห็นงูเหลือมเขามานำ งูเหลือมของงูหลามนี่
งูเหลือม
ฮะ
หลามหลาม
หลามบ่ หลามหนึ่งเหลือมงูหลามครับนี่
ตัวนี้แล้วก็จะบ่เขาใหญ่
เดี๋ยวโป๊ะ
ตัวเดียวตัวหัวเขาอยู่ในน่ะ
เดี๋ยวโป๊ะกันไปก่อน
อุบายดีครับพี่น้องครับมีงูเหลือมมานี่ นี่ดิอยู่กลางแพนั่น
ไป
เอาขึ้นเอาขึ้นเอามาซิดเข้ามา
จะงู
เอาไว้เดี๋ยวจะใส่กระสอบไปปล่อยอยู่ไอ้อ่าง
เอาออกออกออกอยู่นี่
เดี๋ยวไปปล่อยอ่างหิน
ยังไงเว้ยยังไงเว้ย
วันนั้นเป็นอยู่ในแพกันบักด้นหนึ่ง
โอ้ย
ฮะ
พอใจเห็นตั้งแต่อยู่ในน้ำ
มั่ว
เห็นบอกว่า
ก็ยังบ่ส่งสัญญาณ แต่ส่งสัญญาณคนสิบ่ดึงขึ้นบ่พ่อใหญ่แพนั่น
บอกเขาที่ย่านงูเหยียบร่างอยู่
อีหยัง
บ่ได้กระมังมาพอ
พี่น้องครับโอ้ใส่เบิ่งทีนึงครับนี่คือคดดูนี่ครับนี่
มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย
เป็นหยังดอกครับ มันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวไปปล่อย
เอามายังกระสอบเดียวนี่สอบเดียว
อันนี้อนรับประกันให้ด้วยครับเด้อว่างูเหลือมตัวนี้บวกงูเด้อว่างูเหลือมงูหลามเด้อรุ่นนี้นิ่งของเด้อ
งูเหลือมดอก
นี่ครับนี่พี่น้องเบิ่งครับผู้เบิ่ง
นี่ตัวนี้
เอา เงี้ยออก
อันนี้งูเหลือมงูหลามครับ
งูหลามงูหลาม
แต่โอนรับประกันให้เนาะ รับประกันให้เลยว่าบ่ตายแท้
บ่ตายบ่ตาย
จะไปปล่อยแท้ๆ อันนี้รับประกันเลยครับทีมงานเพิ่นเอาไปปล่อยอยู่แล้วครับ
ป่วย
อันนี้คือบรรยากาศหน้างานนะครับมันต้องเจอแบบนี้ล่ะ
ป้าให้ตัวมันงูเหลือมที
มัน
บ่มีขบ
บ่เป็นหยัง
ได้กระสอบอ่ะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปปล่อยใกล้เลย
ใส่กระสอบ
ป้ากันไงครับ
ใส่กระสอบเอาไปปล่อยเลย
นี่เราอยากหัวไหมเหรอ มาในงูเหลือม
กำข้อเลย
ไม่ได้สั่งเด้อ
เอากระสอบพุ่งก่อนเลย
มันกัดด้วยมันกัดด้วยมันกัดดิ
หัวมันจะค่อยกำเอา
แม่บ่ได้มาเสียป้าบ่กระสอบ
เอาหยอกผม
กระสอบได้งูบ่
เอาโบก
มันกัดมันกัดมันกัด
บ่เอาโบกเลยกำเอาเลยอย่าไปหยอกมัน เอาคุ้มลงอ่ะคุ้มลง
เออค่อยค่อยค่อยเฮ็ดอยู่
เออสั่น
เรียบร้อยครับ
จะนั่นละ
นี่ครับ อันนี้รับประกันให้นะครับเด้อว่าเดี๋ยวไปปล่อยแท้ครับ บ่ได้เอาไปทางอื่นแท้ครับรับประกันให้เลย
เออเอาทั้งหางลงก่อนค่อย
เดี๋ยวมาคอยมันคอยลงอยู่
เออ
เอาเด้อพี่น้องเด้อช่วยปล่อยนะครับเด้อพี่น้อง
งูเหลือมงูหลามเอามาแจ้งเอาหัวมาเบิ่ง งานงอนต่อ
ธรรมชาติ
งูหลามงูหลาม เอาลงเลย กัดเด้อ
เอาเสือมา
เจ็กโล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 
ประมาณ10 กิโลอยู่
นี่10 กิโลเอาตั้งแต่วัดกิโล
ออกแล้ว
ประมาณ2-3 โลเท่านั้นละ
ขึ้นบ่ขึ้น2 โล
เนาะ2-3 โล
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
มีปลาดุกโต
แต่ทีแน่ๆตอนนี้เห็นเอียนตัวหนึ่งครับ พูดเห็นไหมครับเด้อ นั่นครับเอียน
อย่าว่าปลาดุก
นั่นแหละตัวหนึ่งครับ
มีประตู
มีปลาดุกมี
โอ้มีแต่ลูกมันตัว
นี่ตัวหนึ่ง
แต่ลูก
เจ้าที่เงี้ยทิ้ง
ไอ้พวกนี้ว่าเอียนสอง
เอียนสองอยู่ดอก
เอียนมันมีตัวใหญ่ๆตัวหนึงนั่นเด็ตัวใหญ่
นั่นนี่เห็นตัวเดียว
กูนั่นออกไปเบิดแล้ว
เอาหมดเลยป่ะนี่
เอาเลย
ยกขึ้นไป
มาครับเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวโอนให้เบิ้งป้าเบิ้งผลงานทั้งเบิดครับตอนเช้างูออกแล้วครับเหลือแต่เอียน
ด่างเว้ย
แล้วก็ป้าครับ
นี่ตัวนึงนี่ออกทางนอกด่าง
บอลในบ่อสอง
ด่างออกไป
เจ๊ก
มา
หนอ
ป้าแล้วกันครับ
ปลา โอ้สี
ป้าเป็นใส่กลางขึ้นไปครับจานี่ป้าข้างงามเลยบ่หลาย
ค่อยๆมันจะตาย
ยกแรกเลยมือหนึ่งเลยตัว
เดี๋ยวบีมันสิแตก
สิ
จับค่อย
โอ้ย เก๋า
ๆจับไว้
เก่งโอ้ย
ทำสิกิเลี้ยงไอ้
เซเว่น
เซเว่นทู
เจ้ามีตัวหนึ่ง
เย็นหน่อย
ที่มันสูง
หน่อยผู้นึงจี้ผู้นึงขึ้นจังภาษาอังกฤษบ่นี่ทเวลที่นี่
11
อีลิโท
โอ้ยอย่างนี้เลยโจ้
อ่า
อีลิทน
เนี่ยอีเล็กโจ้
เอ็นตัวเดียวอีเลียว
กีตาร์
ตัวถึงตัวถึง
ไอ้โมเมนต์
นี่เงียดเอียนลูกมัน
หน่อยโพด
แล้วปล่อยบ่นั่น
อันนั้นโยนลงน้ำเลยตัวนั้นหน่อยเอง
เอาหน่อยเอาลงน้ำ
โอ้ยปลาจมด้วย
จับมือว่าวป้าจับอยู่ นี่เอียน
เอ็นตัวเดียวนะจับใส่แล้วเอ็นตรงเที่ยว
จับเอียนก่อน
เอานี่นี่
พูดถุง
นะครับตัวหนึ่งนะครับเด้อ
ตาย
พิษขาดแน่ครับมันนี่
หัว
เอียนหลายแห่งแต่ประเดี๋ยวเอียนใหญ่แทน เอียนไหล
พอใจ
ได้อันนั้นนะครับพอมาจากก้อยเพื่อกระเด็นกี้ก็น่า
ไอ้ประเดี๋ยวว่าเอียนสองเอาตัวเดียวอีหลีเอาแน่มันโดนเติบเลย
ได้จักสองถ้วยพ่อ
ตัวเดียวครับเอียน
ใส่หมูแดงพอดี
ใส่หมดแดงปั่นออกสีไข่หั่นบางๆ
แซ่บเป็นห้อง
ต้นผ้าห้องเอาไปที่นี่เก็บบักหอยออกเก็บบักกระเดิดไว้ตั้ง
มาเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับประมาณนี้ครับ
กระดูกตัวนึง
เอาเติมดอก
ครับเด้อ
ได้พอสมควรอยู่
บ่เห็นหรอกโอ้นี่เออ
โอ้ยแต่สิบ่มีเด้อ
นี่ครับ กลับมาบ้านวีนะครับเดี๋ยวเล่าเบิ่งบ้านที่สองครับบ้านใหญ่เที่ยวนี้ใหญ่กว่าเก่าครับอันที่เราต้องลุ้นก็มีหลายอย่างเราติดตามมันครับ ครับพี่น้องครับวันที่สองเอาปอดเอาหยาออกไปแล้วครับเหมือนมีสัญญาณดีจากด้านล่างครับพี่น้องครับเต้นออกจากแพร่เบิดทุกคนเลย <laughs>
นี่เอาออกเลยอัน
งานเขาครับพี่น้องครับเจออีกแล้ว
เก็บเลยให้ตัวถืออันนี้ก่อนเฮาเดี๋ยว
โอ้นี่สัญญาณเนาะว่าวังซุ่นหางมันครับ
นี่คือ
บ่งว่าสิไงสำใดนะครับเด้อได้ยินครับว่าซุ่นหางครับ
ก็แก้ออกกันที
พูดแล้วลอยลงๆอยู่
<laughs> ก็เป็นแนวนี้เนาะสาวอบตเนาะแนวนี้
เอา
ลอยลงๆอยู่
เออ
เอียนยังบ่น้อยเอียนเนาะ
เห็นบ่ยังบ่โตมันแปลงร่างครับ มาครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวน้อยเดี๋ยวดึงแพร่ขึ้นเท่ากับหูครับ อันเด้อยืนในฐานะเด้อฟังสั้นเด้อ
เออน้ำมันไหลออกก่อน
หนึ่ง
สองสามนี่คือการรวมแรงรวมใจครับพี่น้องครับ
ด้วย
คนบ้านๆ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวไว้ดัง
แต่อ่อนบ่เห็นไดบ่เพิ่นตัวบ่นี่
สองสาม
พอบ่เห็นครับแน่เบิ่งบ่เห็นเลยปกติมันหนาอยู่ทั้งไทย ปกติหนาอยู่ทั้งไทยครับโอ้ย เห็นแล้วเอ้ยแล้ว โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับ หมูเมียน มันบ่แม่นงูเหลือมเด้
งูหยัง
ฮะ
งูปลากวงไง
อูครับบ่แม่นงูเหลือมครับบ่แม่นแบบเก่าแล้วงานเขาครับ
งูปลากวงไงยังวะ
แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
งูเหลือมงูเหลือม
เอาเด้อเดี๋ยวมึงเด้อเอาพี่น้องมาครับแน่มึงมันเป็นงูอีหยังผมต้องเปิดน้ำมาเห็นนะ
ต้นในของ
มันกัดครับมันกัดนะครับเด้อนั่นๆกัดเกาตัดกัดเตาแล้ว
งูปลากวงไง งูปลากวงไงยังวะ
กัดเต้าบ่น่ะ
เอองูปลากวงเนี่ยตัวนี้แม่นแท้
แต่มันเขียดหัวไม่อยู่
มันเหลี่ยมเหลี่ยมโซคนไหน
เออไม่ล่ะ นี่ครับนี่ครับเด้อ
งูปลากวงนี่ละ
ตัวใหญ่เท่าไหร่
เห็นบอลพึ่ง
แม่
เอองูปลากวงละนี่
กัดเลย มันกัดงูนี่ตัวนี้กัดเด้องูตัวนี้กัด
ไป
งูตัวนี้กัดเด้อ บ่ต้องนี่มัน
บ่เดี๋ยวก่อนเถอะบ่
งูตัวนี้กัดเด้องูตัวนี้กัดเด้ออย่าจับเด้อ
นี่มาละอันนี้ละเขาย่าน
ตัวมันงอ
ตัวนั้นเฮาตะแรกเฮาได้งูเหลือมครับเด้อตอนแรกเฮาได้งูเหลือมแต่ตัวนี้สูงไปหยัง
กันมันสิโดดใช่ไหนเนี่ย
มึงเถอะ
กันตัวบ่งอตัวเหยียดบ่โดด
นั่นแหละไอ้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นงูหยัง
เอาออกไป
โอเคครับ
ใส่สาผมคือเก่า
ให้มันเหลือไปเด้อ
อย่าลูกซะ
ให้มันเหลือไปมันเหลือนี้ไป
มันกินป่าหมดนี่งูตัวนี้
จับใส่กระสอบได้กันเลย
พูดแล้วไม่ให้โจ
กวงน่ะ
จะถึงแหกัน
ตอนนี้ครับเจอต้นใหญ่ๆ โอ้ยรอบนี้หลายกว่าเก่าครับพี่น้องครับ รอบนี้หลายกว่าเก่า
อย่าดึงออกหลายมันพุ่ง
นั่นงูปลากวางแท้
นั่นตัวนึง
ไปล่ะ
เออนั่นงูปลากวางแท้เออนั่นแหละปันตม โอ้ยเย็นเนี่ย โอ้ยเย็นเอาเย็นตัวนี้ เอางูอยู่ไส มาแต่ไสนี่
โอ้ย ตกใจเว้ย
ได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตกใจ
ย่านจนบ่ฮู้ฮอดเอียนฮอดงูเลยเนาะ
ไม่มีสุขสอนนี่บ่ มีสุขสอนบ่
โอ้
ย่านจนหลงไอ้ขี้เอียนเลย
กูตกใจ
แล้วเอียนมาได้จังไดเมื่อกี้
มันเอาใจดีดิ
บ่นี่สิหมอเจาะกันแท้ในตัวนึงงูป้างูป้า
นี่ก็นี่
แต่เพิ่นบ่ทันได้เปิดดีครับบ่ทันได้เปิดดีเด้อบ่ฮู้มีหยังสุขสอนบ่
อัน
เตาหน่อยก็มี
อร่อยปีใหม่ผมแม่ผมสิไปปล่อย
เตาหน่อย
มาอร่อยปีเตาหน่อยถือเตาผมเลยว่าหั่น
เตาหน่อยถึงงูครบว่า
เอามา
แน่
ไปเดินผ่านหนังงู
งูเลยขาบเลย
นี่เอียนตัวเก่าบ่นี่
งูเลย
โอ้ไปยังนี่
ยัง
โอ้ตัวเก่าบ่
เอียนเอาถิ่มเขาหันเด้
ตัวเก่าเพิ่นถิ่มมาคือเก่า
นี่มีตัวหนึง
เอียง
เอียนดี
หน่อย
พูน
สตาร์ทเอาใส่สตาร์ทเอาถุงเที่ยวมาใส่
ถิ่มลงฟ้านี่
โอ้ตัวน้อยโอ้เอียนน้อย
เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุงเพี้ยว
เออเอาถิ่มไปเลยเออ
อยู่นี่มันสิเสีย
นี่ตัวนี้ใส่ได้อยู่เอียนตัวนี้ใส่ได้อยู่นี่
โอ้อันนั้นเนาะ
นี่ตัวงามอยู่
มันจะหน่อยก็ลงน้ำ
ตัดเอา
มันได้แนว
นี่ครับเอียนตัวหนึงครับนี่อ่อนเห็นตัวที่มันออกไปเมื่อกี้โยนเข้ามา
ยันงูเดือดกับบ่จับบ่
นี่ลากแพมาใส่ลังเลย ไหนปฏิขางนี่ เอาได้ป้าจับมาใส่เลยเด้อ
โอ้ยบ่หา
แพ้ครับพี่น้องครับใส่เลย โอ้วันนี้แพ้แล้วครับแพ้วันที่หนึ่งเหรอ แต่ปลาหน่อยหลายตัวใหญ่บ่ทอครับตัวใหญ่บ่ทอว่าหัน โอ้ปลาหาวนี่เอาไม่ได้ไม่ได้ใส่นี่เอานี่ ฮะ
ไปไว้เนาะ
นี่เห็นแล้วบ่นี่โอ้เขาบ่เห็นเลยเหรออันนี้มันได้ตัวแม่ครับ ตัวใหญ่เลย ย่างหอมๆกันเลยนี่
ได้อยู่ได้ใส่ โอ้
มา
ปลากระเดิดออก
จัมโบ้
จัมโบ้ นี่หลายตัวอยู่
เอาเด้อ
ลูกยกใส่เดี๋ยวไปก่อย
ก่อยปลาดุกมือ
ก่อยที่น้ำมันออกอยู่
ก่อยปลาดุก โอ้แพ้วันที่หนึ่งอีเดียว
บ่มีเย็นตัวนั้นบ่แม่นลอยออกไป
เนี่ยเพิ่นได้เก็บอยู่บ่
จับใส่แล้ว
ปลาเข็ง
ยังเงิน
ปลาเข็งไง
เออแม่นี่เนาะ
เย็นตัว
มันน่ะก็จังซี่ดี สูบสะมื้อนั้น
เดี๋ยวเอียงกว่าตะงู
เย็น
งูมีแต่งูป่างูป่าตัวน้อย
โอ้ยบ่แล้ว
ปลาดุก
ปลาเข็ง
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างมันสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เอาไว้เอาไว้
ปลานี่มันจะบ่ได้
เอาไว้ทางหน้าเอาไว้ทางนอก
ต้อง
เอาแต่ปลาคอใส่
สองเมียนี่
เอาแต่ปลาคอใส่
ปลางูปลา
ปลาเข็งไง มาตอนนี้เราใจเบิ่งปลาคอด้านในทั้งเบิดครับเอาลงเลยทางนี้เลยบ่ เอาลงเลยเอาลงเลย นี่ครับพอดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใหม่เดี๋ยวเบิ่งผลงานเฮานำโจมปลาทั้งเบิด2ว่านนะครับเนาะสิ่งที่พี่น้องเห็นก็มีหลากหลายครับมื้อนี้แต่ในล่างนี่ก็สิมีพวกปลาคอปลาดุกนะครับที่เฮาเอาใส่ไว้
โอ้ได้เลย
นี่ครับเด้อ
ส่วนก่อนจังหามือ
นี่จ้ะ เดี๋ยวนะเห็นเนาะ มันเนี่ยบ่เห็นได้มั้ยสิ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวอีกหามือมาสูบ มาดูผลงานมาสิเดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจสิผิดหวังน้อยนึงนะครับเนื่องจากเราต้องการเอียนแต่บ่พอเลยนั่นครับนี่แค่ได้แค่ 2-3 โตนึงครับบ่พอเป็นตุ่มนอนเลย โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปขึ้นเมนูเลยมื้อนี้เขาจะได้เมนูหยังเบิ่งเรื่อยๆครับ
เสียง
ว่างมันเอาถ้วยพวกเขา
ใจกัน
หมดเสียงหมดแสบ
ปะครบปะ
ครับตอนนี้กำลังจะเตรียมเมนูลงครับโอเคเบิ่งที่ละเมนูนะครับเด้อเมนูเหลืองๆงามๆนี่คือเมนูต้มปลาคอใหญ่ครับ
ใส่หม้อ
ตัวใหญ่ที่สุดครับเอามาต้ม แล้วก็เมนูต้มเอียนครับ นี่อีกเมนูนึงเป็นเมนูที่สอง อันนี้แจ่วบอกหอยพญามอนกับนี่อันนี้เมนูแซ่บเลย ก้อยนะครับก้อยไปอันนี้ก็เดือดป่ะ ลุงหมอครับแล้วก็เมนูจี่จ้วดเฮาเมนูที่ขาดประเด็นของสองครับเด้อ
เรื่องหัวหมูหอย
น่าจะเบิดก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
มันเบิดหั่งเลยด่วน
มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ
มา กินข้าวด้วยกัน
หมด
หมด
กินน้ำตีหมดไปน้ำครับ
นี่ป้าเหลืองๆ
เหลืองๆงามๆเลย
ต้มใส่กระมินได้นี่
มีบ่พี่หน่วยเขียวเนาะมีแต่หน่วย
ต้มใส่กระมินโอ้ยแซ่บแซ่บได้นี่
ต้มใส่กิน
ตัวละหาที่หน่วยเขียวเนาะ
อะ เอียงได้บน
หน่วยแดงหน่วยแดง
แดงเลย
แดง
บ้านหน่วยเขียวมื้อนี้หน่วยแดง
ได้ครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับบรรยากาศ
กินข้าวด้วยกันครับผม
กินน้ำกันทั้งสี่แย่งกันทั้งสี่ครับนี่กินแซ่บผ้าใหญ่ๆสิ
กันสนุกสนาน
กินแบบลูกทง
โอ้ยลูกทงเนาะ
กินลูกทง
สอนอ่อนดีไงฮะ สอนเอียงปันตะปีเลย
มันจะมีอยู่สองอัน
ใหญ่ให้บดใหญ่เกินไป
ใหญ่นะหนึ่ง
แม่นบ่สอนใหญ่บ่ สอนนะ
ไม่ไฟไก่กับน้ำ
เนื้ออุ่นนี่
ไฟตุกสองคัน
ใหญ่ยศนี่ บ้านๆสดกับบ่แซ่บสอนใหญ่แห้ง มันใหญ่กว่าปาก
แม่นตอนนี้เลยเพิ่นว่ามันยังต่างเต็มที่
นี่ซ่อนสำนักกันเลย
หางยาวๆ
นี่
สดเบิ้งสดเบิ้ง
มันจะดีอย่างมากพอดีกล่องบ่
คนตื่นกล่อง
พักไปให้ตะบุญ
คนตื่นกล่อง
คนบริการกล่องด้วยเหรอพักไปให้เพิ่น
นี่นี่ต้านในพักการ
มันนี่พักกับเพียงพอครับมันนี่ ผักเพียงพออยู่สำนีถือว่าพอดีบ่หลายบ่หน่อยครับ กินเบิด
มีอยู่ในผักกาด
ในเขตตำบลโนนใหญ่ก็มีกกนี่ล่ะผมกูมู
เดี๋ยวมึงไม่สิลงมาหลายๆอยู่
อีดีก็เอากกนี่ล่ะ
ผักกาดนี่ละ
โอ้ย
ไอ้ของสตาร์ทบ่นี่
ผักกาดของผมดี
บ่
ลงมา
จะนี่ยงหูลงมามึง
ไอ้มื่นมาเอามากินกับลาบหมูได้เด้อ
เดี๋ยวคอยสิลงมาบื้น
จะเจ้าละ
ในเจ้ามีผักกาดตัวนี่
ปลูกผักกาดเพิ่งอันเครื่องพ่นบุญปลูกขายเนาะบ่แม่นปลูกอันนี้
บ่แม่นปลูกให้คนกิน
ปลูกกินอยู่แต่ว่าอันมากินจังซี่นี่บ่ได้ขายดอก อันนี้ปลูกอันนี้ลงมากินซื้ออันนี้บ่ได้ขายอันนี้ลงมากินน้ำกันซื้อ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าไปขายนี่อยู่ในตลาดนี่บ่ขายแต่ว่าลงมากินอยู่ในนี่บ่ขาย
แม่นของเจ้าหลายอาทิตย์
แม่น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 
เจ้ามึงใจหมูกล้องครับโอ้ย
ยังติด
อ้าวที่บอดหรอก
ข้าวสอนตามแม่พุ่งนี่
มีทั้งผักกาดผักขี้
สอนกันนี่แม่เท่าแต่ถึงตอน
สอนถึงตาแมวโพง
สอนไง
โอ้ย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 
เบิดพ่วงครับ เบิดพ่วงเลย
ออกเป็นพ่วงเลยอ่ะพ่วงเลย
ลองซ้อนหมาน
พวกนี้คือพวกไงเนี่ย
ต้มปลาสกิมินครับเหลืองเลยยัง
เอาไปพญามอนใส่มันน่ะ
ผมก่อยละ
ทุกวันเสียบเลย
เออเกี่ยวกินคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆหลุดเขาบอกว่าพอดี
มันอยู่ตัวใหญ่
เบิด
เลยเนี่ยจะเด้ากินกับก้อยป้าแซ่บแซ่บ
เสียบบ่
แซ่บแห้ง
บ่เสียบแห้งบ่
กินเขาเลยเราว่าการไปหาไอ้นี่ให้ย้อน
เอาปล่อยไม่กินอะไรหน่อยหรอก
งูลังแหมันงูอันอื่นหรอก
มันไม่เข้ารถเลยเด้อมันเข้ากับท้องรถ
แม่นอยู่ มันดีเลย
โอ้ยหมดคืนละบาทนี่หมดใส่ทิ้ง
เดี๋ยวอ่อนมักเมนูนี่
สุดเขาไปต้มนี่
ทำยังไงเลย
มันห่อนมันแห้ง
มันก็หมดละต้มเต็มหม้อ
อันนี้บ่ได้ขาลำกินข้าวหมอได้พรจานมันมีอะไร
ขาล่ำบ่ได้
ขาลำบ่ได้
จานบ่มีอะไร
เน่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 มันอีกแล้วนั่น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 
ตอนผู้ทำมาก ตีไว้กับมาอยู่
จับหางไงก็บ่อยู่
จะหางอยู่ไว้ยังบ่อยู่อยู่
มันดึงไปแต่ตอนป้าเลย
ตอนเจ้ากล้าหยังอาจารย์หมอตอนกล้าหยังกล้ากระต่ายคือกล้าหยัง
บ่เห็นกล้า
นี่ของผมนี่เห็นบ่มีรถกิน
บ่ยอมกินเด้อกันนี่
เอาตีเหรอ
บ่กินหัวปลาบ่เป็น
โอ้แสดงว่าบ่เคยเป็นพ่อเฒ่าคน
ปล่อยไฟหัว
เคยเป็นพ่อปู
หัวข่อยกินบ่ใครเป็นก็กินไม่ได้ใส่มัน
ใส่ก็บ่กิน
เราบ่เคยเป็นพ่อเฒ่าคนเราเคยเป็นแต่พ่อปู
กินเรื่อยๆบ่ต้องรีบร้อนกินให้อิ่ม
กินโลดเป็นไงเอ้ยกินนั่งกินจนหอดหมูแรงก็บ่เป็นหยัง
กินในกันลูกเคยตักหัวป้าให้พอเฒ่าคนว่ามันหูกูหลักกูใหญ่เลยคนว่า
พอแล้วบ่เย็บ
พอแล้วปอกแต่หัวป้าบัดนี้มันก็นำตีบัดนี้
ตัด ขี่รถไปไหนครับไปนี่เสียงพญาวิ่งไกล